สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุเมชฌาจาราเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทาเน สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สา ธุสาธุสาธุ นิพพานังเยนะกะลังลัมมังเยนะกะลาสยังปฏิโตตังโนมะกังอุติสิตุงธัมมามุตตะมังปะชังอาราธนังกะโลมา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยัมหิสัจจัญจะ ธัมโมจะ อหิงสาสัญโมทะโมสเววันตมโรธีโรโสเทโรติปวุจติ ติ วาระณโอกาสบัดนี้อาตมาภาพ จะได้ชี้แจงแสดงธรรมะในเถระกถา พรรณนาถึงคุณธรรมที่ทำให้ อยู่มั่นคงดำรงในพระพุทธศาสนาจนแก่จนเฒ่าชรา ตราบเท่าถึงมรณภาพ เพื่อเป็นการชี้แจงแสดงหลักธรรมคำสอนและก็เป็นสิ่งที่ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายจะได้ จดจำเอาไว้ตลอดถึงไว้เป็นเครื่องประดับสติปัญญาบารมีตามสมควรแก่เวลาเนื่องด้วยท่านเจ้าภาพในวันนี้ ท่านมีคณะ ข้าราชการจอมตองอำเภอจอมทอง นำโดยท่าน ปลัดอาวุโสวรพลปรีชาพล ท่านปลัดอาวุโส พร้อมด้วยข้าราชการทุกลำดับ ตลอดถึง ขอ บรรดาพระเจ้าพระสงฆ์ทั้งหลาย อันมีพระเถรานุเถระ ทางที่มีมานี่จำได้พ้องไม่ได้พ้อง ก็คงจะเอ่ยชื่อบ่หมดในที่นี้ก็ขอแสดงความนับถือท่านพระครู สุจิตปัญญารัตน์ เจ้าอาวาส วัดบ้านแปะเจ้าคณะตำบลบ้านแปะเลขานุการเจ้าคณะอำเภอจอมทองพระครูสุพจน์ปัญญาวุฒิพระครูปัญญา มานิต มานิตอัมพวันนะ อัมพวามานิตนะ ก็ส่งมาด้วยและก็มีท่าน พระญาณวิชัยยาวิชัย ปุญญัจจโย ถ้า จะฮ้องว่าครูบานี่ก็บ่ผิดนะ อยากจะฮ้องครูบาแต่เจ้าของตั๋วเปิ้นว่าอายุยังน้อย ขอหลวงพ่อบ่ต้องฮ้องครูบาละนะ ก็ว่าในใจ๋นะครูบาเนาะ <coughs> อยู่ในใจ๋ผมนี่แหละ พร้อมด้วยพระภิกษุสามเณรศิษยานุศิษย์ พี่น้องศิษย์สาวจาวบ้านตังหลาย ทุกๆ ท่าน วันนี้ทุกๆ ท่าน ตางข้าราชการอำเภอ ตางคณะสงฆ์ ตะวานั้น พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอจอมตอง พร้อมด้วยพระสงฆ์ทุกเจ้าอาวาสทุกวัด เจ้าอาวาสทุกวัด พร้อมด้วยเจ้าคณะพระสังฆาธิการ เจ้าคณะอำเภอ รองอำเภอ และก็เจ้าคณะตำบลตังหลาย ตลอดถึงเจ้าอาวาสทุกวัด ต่างก็ได้มีความช่วยเหลือเกื้อกูลกั๋น โดยเฉพาะพระพุทธเจ้า ได้ตรัสตรัสแก่ภิกษุตังหลายในเมื่อพาหิยะทารุจิยะ ได้ถึงแก่นิพพานเป๋นพระอรหันต์นอกผ้าเหลือง บ่ได้บวช บ่ได้นุ่ง ไม่ได้นุ่งเหลืองห่มเหลือง แต่เข้ามาบวชในบวรพุทธศาสนา เข้ามาแล้วก็พระพุทธเจ้า โดยได้เจริญกรรมฐานหนอๆ เป็นรูปแรก ได้เจริญกรรมฐานคำเปล่งคำว่าหนอหนอเป็นรูปแรกในบวรพุทธศาสนา คือได้เข้ามาปะพุทธเจ้าในตอนพุทธเจ้าจะเสด็จออกบิณฑบาตพอดี เข้ามาไหว้สาขอนิมนต์เพื่อพระพุทธเจ้าแสดงพระธรรมเทศนาให้ฟัง พุทธเจ้าก็บอกว่าท่านพราหมณ์ พาหิยะทารุจิยะ ตอนนี้ตถาคตได้เวลาภิกขาจารจะออกไปบิณฑบาต <coughs> ปิ๊กมาจะเทศน์ให้ฟัง ท่านก็บอกว่าสิ่งตี้บ่แน่นอนนั่นแหละ มันจักปรากฏขึ้น เช่นว่า หากพุทธเจ้าเสด็จออกไป แล้วก็ไปเป๋นลมเป๋นหยัง หรือว่าไปนิพพานในนอกวัด แกนรออยู่ในวัดก็จะเสียโอกาส และอีกอย่างนึ่ง บุป่าฝ่าดงมาเนี่ย บ่ได้กิ๋นข้าวกิ๋นน้ำอย่าง พระองค์ไปเนี่ย หากว่าข้าพระพุทธเจ้าได้ถึงแก่กรรมไปเนี่ย มันก็เสียโอกาส พระพุทธเจ้าก็บ่ได้แสดงธรรม ตั๋วพาหิยะทารุจิยะก็บ่ได้สดับฟัง ทำหื้อเจตนาความตั้งใจ๋เดิมนั้นขาดหายไป พุทธเจ้าก็บอกว่า พาหิยะทารุจิยะ พิจารณาเห็นว่า เห็นก็สักว่าเห็น ได้ยินก็สักว่าได้ยิน ท่านพาหิยะทารุจิยะก็บอกว่า เห็นหนอ เห็นหนอ ได้ยินหนอ ได้ยินหนอ ก็ได้สำเร็จเป๋นพระอรหันต์ แต่ว่าบ่มีผ้าไตร ในอดีตชาติเคยไปปล้นจี้เอาผ้าเปิ้นปล้นเอาผ้าเปิ้น หลายครั้งหลายคราวครั้งสุดท้าย4 คนด้วยกัน ตอนนั้นเกิดเป็นเจ้าชาย